ยังคงมี 6 จังหวัดในภาคเหนือค่ะที่ค่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานไม่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีมาตรการหลายอย่างนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ
อย่างที่จังหวัดน่านนะครับก็ยอมรับว่าการแก้ปัญหานี้ค่อนข้างจะยากและหลังจากนี้ครับก็ต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้นเพราะว่าพ้นช่วงกำหนดห้ามเผา 60 วันมาแล้วครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองน่านทดสอบอุปกรณ์ดับเพลิงควบคุมระยะไกลหรือว่าหุ่นยนต์ละอองน้ำเพื่อรับมือสถานการณ์ไฟป่าที่ยังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ครับทำให้จังหวัดน่านยังมีคุณภาพอากาศที่เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง นายกเทศมนตรีเมืองน่านระบุว่า มาตรการห้ามเผา 60 วันที่จังหวัดประกาศได้สิ้นสุดลงเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ จึงอาจจะมีการเผามากขึ้นจึงต้องเฝ้าระวังและป้องกันต่อเนื่อง
คือเครื่องนี้ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็เป็นการฉีดน้ำให้เป็นฝอย กรณีที่เกิดเหตุไฟป่า ที่ต้องเข้าพื้นที่ในระยะหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้นำ เพราะว่าในสถานการณ์ของคนที่เข้าไปอยู่ในรัศมีของไฟป่าเนี่ยหนึ่งคือร้อนสองก็คืออากาศที่ไม่สามารถหายใจได้
ส่วนที่จังหวัดเชียงรายถนนพหลโยธินสายเชียงรายแม่สายนะครับยังคงถูกปกคลุมด้วยหมอกควันไฟทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศเพิ่มสูงขึ้นและพบจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกประกาศการจัดระเบียบการเผาในพื้นที่โล่งตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษจากหมอกควันไฟป่าโดยกำหนดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนนี้เป็นต้นไปครับเพราะว่าช่วงห้ามเผาที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทั้งนี้หากใครฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีโทษนะครับจำคุกตั้งแต่ 2-15 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 150,000 บาท เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนนะครับยังถูกปกคลุมด้วยหมอกควันจำนวนมากซึ่งขณะนี้หลายจังหวัดมาตรการห้ามเผาได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาทำให้คาดการณ์ว่าจะมีการเผาเศษวัชพืชเพื่อเตรียมพื้นที่เกษตรมากขึ้น กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ครับยังมีอีก 6 จังหวัดที่คุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานคือที่เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่น่านและพะเยาครับ ที่จังหวัดกระ